โอ้ไปเล่นสงกรานต์ไสอะครับ
มาจาก ฝั่งลาวครับมาจากของลาวครับ
เอาวันเป็นรถสงกรานต์ว่าแม่นติ
แม่นครับมาเฮ็ดงานครับไปงาน
ไปงาน
ครับ
บ่แม่นกลับมาจากแคมป์คนงานตัวนี้
เอ่อแม่ครับมามาสิมาค่ายสิงนี่แหละครับ
ตายห่าแล้ว
ผมเพื่อมาจากข้างหลัง
ใครสิเขาปิดแล้วตัวครับบ่บ่หายบ่ให้คนเขา
โอ้เดี๋ยวไปว่านี่ละ
โอ้ย
โอ้ยเขาอยู่เนี่ย
ไปแม่
กลับมาแต่แคมป์คนงานซะได้บุญอีกก็ได้
พูดงานจูจี้กัน เป็นบ้าที่มาเมืองไทยมึงไม่จำจูจี้
หมดเวลางานแล้วบ่
มอเตอร์สมอเลยครับมึงจะเสียเลยเหรอ
ก็จะจะ
พูดภาษาอะไร
มาทวดเกียรติทวนตั้งดาว เขาจะจะเขาจะ
ขอบคุณครับ
ไปห้องบุกค่ายสิง
ตายละบาดนี้ พากันมาแต่ใส่เนาะสิมาบุกไก่เสียงบาดนี้
ร้อนมากค่ะหนูจะม่วงโอ้ยถูก กินหน่อยได้ไหม
นี่นั่งได้นะนั่งได้